น้ำขุ่นมากเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนานาเซียนปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ มาครับวันนี้ พาเลาะเหมือนเดิมครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ แต่ว่ามีลมนิดๆนะ ผมเห็นแดดมันออกดีครับ แดดร้อนดีนะ ผมก็เลยว่าพามาออกเลาะยิงปลาดูอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปติดตามรับชมด้วยกันนะครับ วันนี้ วันนี้ใช้ยกยิงบ้างครับวันนี้ กับลูกดอก ก้านเหล็กก้านร่มครับวันนี้ นะสาย พี อี ร้อยสามสิบน่าจะร้อยสามสิบแหละร้อยยี่สิบเนี่ยแหละจำไม่ได้ ยางตัด สิบเจ็ดเซนสิบหกเซนครับ แล้วก็ชักเจ็ดสิบเนาะปีกห้าสิบครับวันนี้ใช้ยกยิงนะ มาดูว่ายกยิงจะหมานไหมวันนี้เรามาลุยกันเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ เห็นแดดมันออกดีครับก็เลยออกหมายดูนะวันนี้นะ ก็ยังมีลมนิดๆนะครับนี่ ไปเราไปลุ้นด้วยกันครับ โอ้โห อืมลูกดอก ลูกดอกมันแฉลบดินก่อนครับเมื่อกี้ โอ้ย ใสสวยเลยนะ มันไปตีดินก่อนทีนี้มันแฉลบครับตีลังกาเลยเมื่อกี้ อืม พลาดเลยนัดแรก อืม ปลามัน ชอบลงไปก่อนนะ ช่วงนี้ปลามันฉลาดครับช่วงนี้ ยิงยากนะ ช่วงนี้ยิงยากครับหายากปลามันเริ่มรู้แหละน้ำก็แห้งไวครับอีกอย่างก็ คนยิงเยอะด้วยเนาะนานาเขายิงเยอะด้วย ผมไปสำรวจหมายชะโดมาก็ไม่ลอยนะไม่ขึ้นเลยไม่เข้าพุ่มเลยนะครับ เป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่าเนาะก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมดูหลายๆช่องเนาะ ไอ เขาก็ยิงชะโดได้นะช่วงหนาวๆเย็นๆเนาะอากาศลมแรงๆนะแต่ผมไปสำรวจดูไม่ลอยเลย หรือว่าเป็นบางพื้นที่หรือเปล่าไม่รู้นะหมายชะโดนะปลาชะโดเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะแถวที่ผมไปยิงประจำนะ แต่ว่ามันไม่ลอยเลยครับ ต้องรออากาศร้อนๆหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวจะลองไปสำรวจอีกทีครับไปสำรวจมาแล้วครั้งหนึ่งก็ยังไม่เห็นตัว ก็เดี๋ยวต้องไปตามหาเจอให้เจอนะครับ แต่ตอนนี้ก็หาเลาะแถวนี้ไปก่อนครับวันไหนว่างๆก็เดี๋ยว ไปสำรวจไม้ชะโด ไปเราลุยกันต่อครับวันนี้ก็มาสายด้วยนะเกือบเที่ยงแล้วจะเที่ยงตรงแล้วครับยังไม่ได้ตัวนะยิงไปสองครั้งแล้วไปครับเลยกันต่อครับ เรียบร้อยครับ มา แต้มแรกมาแล้ว อยู่อีกไหม โดนจุดนกนะเมื่อกี้ หืมขี่เลาะตั้งไกลวันนี้หาปลายากมาก ไม่ยากหรอกครับแต่ยิงไม่โดน ตัวนี้จุดนกครับ อยู่นิ่งเลย มาแล้วแต้มแรกครับสวยๆมันต้องยิงอย่างนี้ครับไม่ต้องดิ้นนะ มันจะได้ไม่พันครับ น่าจะเข้ากลางกระหม่อม เรียบร้อยเลยครับ แต้มหนึ่งของวันนี้ครับกับการออกหมายเกือบเที่ยงแล้วนะ นี่ครับ สวยๆนะพี่ๆนะ เข้าหัวนะหันข้างให้ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไปเก็บ ลมนิดๆครับวันนี้ แต่ก็ยังพอเห็นตัวครับน้ำก็แห้งลงเยอะเลย โดน โดนครับ มา เรียบร้อยครับ จุดน็อก ไซส์สวยอีกแล้ว ไซส์รุ่นเดียวกันครับ อืม เมื่อกี้อยู่ใต้น้ำนะ ผมขี่มาแล้วมัน มันลงนะครับ เมื่อกี้ มันลงแล้วผมก็เลยลองนั่งเฝ้า นั่งไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ ขึ้นมาเลย จุดน็อกอีกแล้วครับ หลังหัวเลย ต้องยิงจุดนี้อย่างเดียวครับ ไม่งั้น พันแน่นอน <laughs> นี่ครับไซส์สวยนะ โอเคครับ ไป พอได้แร่ทำแดดเดียวครับช่วงนี้ ปลากระสูบหายหมดเลยนะครับ ยังไม่เห็นตัวเลยครับ ไม่รู้ไปไหน ตัวนั้นใหญ่ไหม ไม่ค่อยใหญ่นะ โดนไหม โอ้โห กำลังจะ ขี่รถ เอาโดนด้วย ตัวไม่ใหญ่ โอ้ กำลังจะจะขี่รถ ไปนะ ขึ้นมาเฉยครับ โอ้โห ปลาเกลือแท้ๆเลยตัวนี้ครับ โดนด้วยนะ น่านขาดแล้วครับ โอ้ย ดิ้นนิดเดียวเองขาดเลย อุ้ย ขาดแล้วครับวันนี้แต้มแรก <laughs> อือหือ เสียดายเลยครับ มันไปเกี่ยวต้นไมยราบนิดนึงนะเมื่อกี้ อุ้ย ใส่สวยเลยครับ ไม่ทัน อืม โอ้ย โดนไม้อีกแล้ว โอ้โห วันนี้ยิงโดนไม้หลายครั้งแล้วนะครับ โอ้ เหมือนโดนนะ ใช่ไหม โดนหรือเปล่า ไม่โดน โดน อืมพอไซส์เล็กนี่แม่นมากเลย ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ นะ <laughs> วันนี้ปลามันระแวงเนาะคนหาปลาเยอะครับช่วงนี้ นี่ครับไซส์สวยอยู่ พอได้แล่ทำแดดเดียวครับปลาเกลือนะ อย่าขาดก็พอ โอ้ยติดอีก อืมมา หลุด ไซส์สวยไซส์สวยอยู่ ใส่ปลาเกลือครับผม นี่ครับ <laughs> แม่นมากนะไซส์นี้ โอ้โห ไม่ทันอีกแล้ว เหมือนจะโดนนะ โดนครับโดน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม โดนแล้วเต็ม สายปลาเกลือ สายดอดเดียวแดดเดียว สายนี้ไม่มีพลาดครับ วันนี้สายโลยิง ไปพลาดเยอะเลย <laughs> โอ้เสียดาย วันนี้ไม่ใช่ของเราครับวันหลัง ต้องใช้แน่นอน นะ เก็บไซส์นี้ก่อนครับ ไป มันมา ตอนนี้ร่มมันลงคลองแล้วครับมองตัวยากมาก ก็วันนี้มาสายมาเที่ยงเลย มันก็เลย หาปลาได้แป๊บเดียวเองครับ น่าจะไม่โดน ตัวนี้ ใต้น้ำ ใต้น้ำ โอ้เหมือนโดนนะ เอาโดนเฉย ลากแล้วลากแล้ว แหมอยู่ใต้น้ำโดนเฉยครับ มามามา เห็นเงาเงาเฉยเองนะ ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่ครับ มามามา โอ้โหใส่ปลาเกลือนี่แม่นมากเลยอะวันนี้ เนี่ย เห็นในน้ำนึกว่าเล็กเออนึกว่าใหญ่ ใส่ปลาเกลืออีกแล้วครับ ใส่ปลาแดดเดียวครับวันนี้เจอแต่ไซส์แดดเดียวครับ นี่นะอยู่น้ำลึกด้วยนะวันนี้ตัวนี้ ไซส์สวย พอได้ทำแดดเดียวครับวันนี้ ไป เราเลาะกันต่อครับ หนูครับลมมันบังแล้วนะมันหามองตัวยากแล้วทีนี้ พยายามสังเกตดีๆครับ มันชอบซ่อนแอบนะ <laughs> ปลาช่อน เหมือนโดนนะ เหมือนโดนนะครับใช่ไหมโดน วันนี้ไซส์เกลือเนี่ยแม่นมากเลยครับวันนี้ ยิงยังไงก็โดนนะ ไอ้ไซส์ใหญ่ๆยิงไม่โดนครับ จุดนกเลยตัวนี้ ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์แดดเดียวอะ ได้ของแถมอะไรมาเนี่ย กะลามะพร้าว จุดน็อกครับอู้ตัวนี้อ้วนมากเลยนะ ไซส์สวยเลยครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับวันนี้มาสายแล้ว มาเที่ยงเลย ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเค นี่ครับจุดน็อก ข้างๆให้นะอ้วนๆเลยครับ ไปยังเหลือเวลาอีกนิดนึงครับ จะได้อีกหรือเปล่านะ ลุย อันนี้ก็ร่มมันจะปิดคลองแล้วครับ โอ้โห สามตัวเลยครับติดกันเมื่อกี้ อือหือโดนไหม เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนอีกโอ้โห มาครับพี่ๆนะวันนี้พอละ โอ้วันนี้ยิงพลาดแต่ไซโลเลยครับประมาณ สามสี่ ตัวนะ ไซโลทั้งนั้นเลยครับ โลหน่อยๆนะโลสองโลสามเนี่ย ไม่โดนสักตัวเลยวันนี้แปลกนะออกมาสายนะออกมาเที่ยงแล้ว ก็ได้ยิงแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วก็เลยต้องรีบกลับแล้วพอแล้วครับ เนี่ยมาดูผลงานของเราครับ หมานแต่ไซส์ป๊อกเลยครับพี่ๆนะวันนี้นะเนี่ยไซส์แดดเดียวทั้งนั้นเลย จุดนกทั้งหมดเลยนะครับนี่ โอ้หกแต้มครับ ได้ไซส์ปลาเกลือมาไซส์แดดเดียวมาหกแต้มเองครับไซส์โลสามสี่แต้มยิงไม่โดนสักแต้มเลยนะวันนี้ ไม่รู้เป็นไรหมาเลย ไซส์โลไม่ได้โอ้โหแบบพูดไม่ออกเลยนะ โอ้โหวันจะพลาดนะพลาดแต่ไซส์โลแล้ว แต่ว่าไซส์ เล็กๆนี่แม่นมากเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรโอกาสหน้าไว้แก้มือครับถ้ามันยังอยู่ให้นะเดี๋ยววันนี้ก็ พอแค่นี้พอได้กับข้าวพอได้เอาไปไปไปแล่ทำแดดเดียวเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆนะนะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าว่าผมจะมาหรือเปล่า ว่าจะไปยิงที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ